ส่วนอันนี้เป็นกิ่วเป็นล่ำ
อาจจะล่ำก็ได้ ตัวได้มันใหญ่กับผ้าเพราะว่าเรารักษาเครื่องเอา
เพราะว่าง้อนี่มันยามมันหลุดมันติดตั้ม
อ๋อมาแล้วครับเอาซิมเบิ่งขนาดเป็นไงอาจารย์
เอาเสียงนำอยู่บ่
อ่าอ่า
นี่ครับคัดกรองมาแบบสุดยอดเลย
ของ ลูกค้าเพิ่นมีน้ำน้ำใจนะครับเนาะเฮ็ดให้ลองซิมเบิ่งนะครับ
ที่หวานหอมหวานนุ่ม
หวานนี่ว่ะ
ยังสีเลยครับแจ๋วหวานขนาดครับ
โอ้แจ๋วหวานขนาดนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับ มื้อนี้นะครับก็มีได้โอกาสนะครับมาเยี่ยมนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องทางอำเภอสมเด็จนะครับ เพิ่นอยากจะทดลองนะครับเพิ่นอยากจะทดลองรถนะครับ รถไถอิเซกิ เอ็น พี ห้าห้าสี่นะครับมื้อนี้อยากจะทดลองไถกบต่อฟางเบิงนะครับเพิ่นกำลังพิจารณาว่าเพิ่นสิ สนใจสิซื้อ นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาทดลองให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะเอารถสาธิตรถทดลองของเฮาเนี่ยมาให้ทดลองเบิ่งนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศไปฝากนะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์นะครับอิเซกินะครับตอนนี้นะครับทั้งผมนะครับมีโปรโมชั่นนะครับรับเทิร์นนะครับรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะครับ ให้ราคาสูงนะครับจนพ่อแม่พี่น้องทุกพอใจนะครับให้ราคาสูงจนพอใจนะครับแล้วก็ พร้อมของแถมพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับผู้ใดสนใจโทรมาหาผมโดยตรงได้เลยครับผมถ่ารับสายอยู่ซุมือครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับเนาะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่อยากจะทดลองรถนะครับทางเฮาก็มีรถทดลองนะครับให้ทดลองได้ฟรีนะครับบ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไก่ก็บ่ต้องต้มให้กินพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางผมก็สิไปไถนะครับให้โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องลอง เอาไปให้ลองฮอดเฮือนเลยแหละครับผมบ่ได้ยากแค่โทรมานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับย้ำอีกครั้งศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นสิไถจังใดมื้อนี้นะครับเป็นจังใดเดี๋ยวไปติดตามกันครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เริ่มไถแล้วนะครับก็ เฟืองหนานะครับเฟืองหนาจักหน่อยนะครับเฟืองหนาจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ไถได้ครับพอไถได้นะครับพอไถได้นะครับ ตอนนี้ปรับตั้งผานจักหน่อยนะครับปรับตั้งผานนี้จักหน่อยนะครับ อ่าเริ่มไถเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อิเซกิห้าสิบสี่แรงนะครับกับผานหาจานยี่สิบสี่นิ้วนะครับไถกบต่อฟางนะครับ อ่าครับพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มไถมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ใกล้ครบไร่แล้วล่ะครับใกล้ครบไร่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางอำเภอสมเด็จก็ได้ทยอยกันขึ้นทดลองนะครับก็มี สายจวดนะครับสาย รับจ้างนะครับแล้วก็มือใหม่นะครับมาทดลองกันหลากหลายนะครับเนาะ ก็ สุดท้ายนี้นะก็ฝากโปรโมชั่นแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจนะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ผมโดยตรงเลยครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับหรือว่าผู้ใดอยากจะทดลองรถนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้คือกันนะครับก็ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับผมสามารถเอารถทดลองนะครับ ไปให้ลองได้อยู่บ้านฟรีนะครับทุกรุ่นนะครับไปทดลองฮอดเฮือนเลยนะครับบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไก่ก็บ่ต้องต้มให้กินนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ มื้อนี้นะครับก็ฝากคลิปนะครับไว้ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามครับให้ช่องของเฮาแน่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับขอบคุณครับ